ครับ <coughs> ผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาปะมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับ วันนี้ผมก็ มายืนอยู่ที่ วัดบ้านด่านแม่คำมันนะครับ วันนี้วัดบ้านด่านแม่คำมันเขามีมวยสลากภัตนะครับ ก็เป็นงานประจำปีจัดขึ้นทุกปีนะครับ วันนี้ก็มาบรรจบครบอีกแล้วนะครับ ก็เป็นฤดูกาลที่ นาสลากภัตนะครับ ก็ตรงกับ เวลาชาวบ้านเขาทำไร่ทำนากันพอดีนะครับเนาะ ก็มีประชาชนมีพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มาดูมาชมมวยกันเยอะแยะเลยครับ ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมาถ่ายทอดหรือ มาเอาบรรยากาศอันนี้มาคือ ไปส่งให้พ่อแม่ถึงบ้านถึงจองนะครับ ได้พอได้ชมกัน นะครับ
นักมวยได้เดินทางมาแล้วนะครับก็ ขอความกรุณาครับ ก็ อาจจะภาพหมดแล้ว เดินทางจากเพชรบูรณ์ ก็ได้ ครับ สองทางนี้
ก็ผู้คนฝูงชนก็มากันมากมายเลยนะครับนะ
ไลฟ์สดเลยพี่
เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าของวัดบ้านด่าน นะครับ
ก็มวยคู่มวยแก้มวยคู่แรกนะครับร้อยเวรกับมวยทัพทองหลางนะครับในสภาพแก้มวย ในบทคู่แรกนะครับก็เป็น สภาพนะครับเตรียมตัวไปด้วยนะครับที่จะได้จุดธูปเทียนบอกสิริของครูบาขันนะครับ
ในเมื่อเขาเข้ามาแล้วนะครับ
คู่แรกนะครับการแจ้งนักมวยคู่แรกจะเป็นผู้ของทางด้านเขียวมรกตกับเหล็กใส คู่ที่สองจะมาเป็นคู่ของทางด้าน ลูกเกษมกับสองพิฆาต คู่ที่สามนะครับจะเป็นคู่ของทางด้าน ดวงพลอยกับสิทธิศักดิ์
ก็เจอร้านค้าเลยนะครับ ข้าวต้มขนมลูกชิ้นทอดเยอะแยะนะครับ <laughs>
ไผ่ลูกช้างไผ่ลูกช้างเป็น 27 มิถุนายนนี้นะครับ ไผ่ลูกช้างนะครับไม่ใช่ 7 กรกฎาคมนะครับ แก้ไขเป็น 27 มิถุนายนไผ่ลูกช้าง
เวทีมวยก็อยู่หลังพระอุโบสถเลยนะครับ
ในเขตในโซนของบ้านเรา